สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้ก็จะมาสอนในเรื่องของการคูณเศษส่วน การคูณเศษส่วน นิยามของการคูณเศษส่วนก็จะเป็น เมื่อ a ส่วน b และ c ส่วน d เป็นเศษส่วนใดๆ a ส่วน b คูณ c ส่วน d ก็คือวิธีการก็คือให้เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ก็จะได้ a คูณกับ c และ b คูณกับ d นั่นเองเนาะ อันนี้คือหลักการง่ายๆของการคูณเศษส่วน เอาเศษคูณเศษ เอาส่วนคูณส่วน เพราะว่านักเรียนมีความรู้พื้นฐานในเรื่องของการคูณจำนวนเต็มแล้ว เรื่องนี้ก็จะไม่ยากเนาะ เรามายกตัวอย่างการคูณเศษส่วน ตัวอย่างที่ 1 ลบ3คูณลบ3ส่วน4คูณกับ4ส่วน5การคูณมีหลายรูปแบบใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วจะเป็นวงเล็บติดกันแบบนี้ก็คือการคูณเหมือนกัน ทีนี้ลบ3ส่วน4คูณกับ4ส่วน5บอกไปแล้วว่าให้เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน เพราะฉะนั้นก็จะได้อะไร ก็จะได้ลบ3คูณกับ4ใช่ไหม เศษ ส่วนก็คือ4คูณกับ5เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นลบคูณบวกได้ค่าอะไร ได้ค่าลบ3คูณ4ได้12อย่าลืมเวลาทำเครื่องหมายก่อน เพราะว่าจุดที่ผิดพลาดของเราจะเป็นที่เครื่องหมายมากกว่าเนาะ การคูณไม่ค่อยมีปัญหา เพราะฉะนั้นนักเรียนทำเครื่องหมายให้เรียบร้อย3คูณ4ได้12 4คูณ5เป็น20ลบ12ส่วน20สามารถตอบได้ยัง ยังไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ ใช้แม่อะไรดี ใช้แม่ 4 4คูณ3เป็น12 4คูณ5เป็น20เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ ลบ3ส่วน5นั่นเอง เนาะตอบลบ3ส่วน5ตัวอย่างต่อไป ลบ2เศษ1ส่วน4คูณกับ ลบ4เศษ1ส่วน3อ่ะ มันเป็นจำนวนคะเพราะฉะนั้นเราทำให้เป็นเศษเกินก่อน อันแรกก็ได้อะไร4คูณ2เป็น8 8บวก1เป็น9ค่าอะไรนักเรียนค่าลบ9ส่วน4คูณกับ4คูณ3เป็น12 12บวก1เป็น13ลบ13ส่วน3นักเรียน ส่วนมันทำไม ส่วนมันไม่เท่ากันก็คือไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันคือการคูณใช่ไหมเราไม่ต้องไปทำส่วนให้เท่ากันเหมือนการบวกกันลบนะคนละเรื่องนะ อาการคูณก็คือคูณได้เลยใช่ไหมเอาเศษคูณเศษเอาส่วนคูณส่วน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ ลบอะไร ลบ9คูณกับ ลบ13ส่วนด้วย เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนส่วนก็คือ4คูณกับ3ใช่ไหม อ่ะพอมาดู ขั้นตอนนี้มันสามารถตัดได้เราก็ตัดเลยก็ได้ตัดตั้งแต่ขั้นตอนนี้เลยก็ได้หรือว่าจะใครจะไปตัดตรงคำตอบก็ได้แต่ว่าจริงๆแนะนำให้ตัดตั้งแต่ขั้นตอนนี้เนาะเพราะว่ามันจะมองเห็น ตัวเลขน้อยกว่า อ่ะมีอะไรตัดได้บ้าง แม่3 3 1 3 3 3เป็น9ใช่ไหม มีอะไรตัดได้อีกไหม ถ้าตัดไม่ได้แล้วก็คือ คูณได้เลยเนาะเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ลบคูณลบ ได้ค่าอะไรนักเรียน ได้ค่า บวกเพราะว่าเครื่องหมายมัน เหมือนกันเนาะ3คูณ13ได้39ส่วน4คูณ1ได้4เป็นเศษเกินสามารถทำเป็นจำนวนคะได้ใช่ไหม4อะไร4 9 3 6เหลือเศษ3ส่วน4นั่นเอง เนาะ เสร็จแล้วขีดเส้นให้เรียบร้อย สำหรับกรณีที่มากกว่า 2 จำนวนเนาะ ตัวอย่างที่กรณีมากกว่า 2 จำนวน 18 ส่วน 4 ลบ2ส่วน7คูณลบ7ส่วน9คูณ18ส่วน4ก็นักเรียนก็ดูเลยตั้งแต่ขั้นตอนนี้ใช่ไหม ถ้ามันตัดได้นักเรียนก็ตัดไปเลย เพื่อให้ตัวเลขมันน้อยลงเนาะ เพราะฉะนั้น 7 สามารถตัดกับ 7 ได้ใช่ไหม อะไรตัดได้อีก 2 กับ 4 2 1 2 2 2 เป็น 4 ยังตัดได้อีกใช่ไหม แม่ 2 2 1 2 2 9 18 9 เจอ 9 อีก 9 ตัดได้อีก 9 1 9 9 1 9 เวลาตัดเราจะตัดได้เฉพาะแนวตั้งใช่ไหม แล้วก็แนวทะแยงเนาะ ตัดได้แนวตั้งและแนวทะแยงเท่านั้น แนวนอนแบบเดียวกันตัดไม่ได้ เอาเศษตัดกับเศษไม่ได้ เอาส่วนตัดกับส่วนไม่ได้นะ ทีนี้ข้างบนก็จะได้อะไร 1 ใช่ไหม 1 คูณ 1 คูณ 1 ลบคูณลบได้ค่าอะไรนักเรียน ลบคูณลบได้บวกใช่ไหม บวกคูณบวกก็ได้บวก เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือ 1 ส่วน 1 หรือว่าเท่ากับ 1 นั่นเองเนาะ ลองดูข้อต่อไป 5 แบบ 4 จำนวนบ้าง ลบ5เศษ1ส่วน3คูณกับ2เศษ1ส่วน2คูณกับลบ3ส่วน4แล้วก็คูณกับ2ส่วน15ก่อนอื่นนักเรียนก็ทำจากอะไรทำจากจำนวนค่าให้เป็นเศษเกินก่อนใช่ไหม3 5 15บวก1เป็น16ลบ16ส่วน3คูณกับ5ส่วน2คูณกับลบ3ส่วน4นักเรียนอะไรที่ยังไม่ทำนักเรียนใส่ไว้แบบเดิมเนาะอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันแล้วก็คูณกับ2ส่วน15อะไรตัดได้ตัดไปเลยเพื่อให้เลขมันน้อยลงเนาะเช่นตัวนี้4 4 1 4 4 4 16 5 1 5 5 3 15 3 1 3 3 1 3 2 1อ่ะหมดยังหมดแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้างบนนักเรียนมีลบกับลบคูณกัน2จำนวนใช่ไหมก็ได้ค่าบวกแล้วเพราะฉะนั้นบวกคูณบวกก็ได้บวกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอบค่าบวกแน่ๆข้างบนเหลือเลขอะไรคูณกันเหลือ4ใช่ไหมใส่ได้เลย4คูณ1ก็ได้4ส่วนอะไร3คูณ1คูณ1คูณ1ได้3เนาะก็จะจบในเรื่องของการคูณ